สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้เรากำลังอยู่ในจังหวะที่โต๊ะเจรจากับสนามรบเดินสวนทางกันอย่างชัดเจนมาก เพราะในขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ออกมายืนยันว่า หลังการหารือที่ไมอามี่ระหว่างเจ้าหน้าที่สหรัฐ ยูเครน และยุโรปนั้น มีร่างเอกสารหลายฉบับถูกจัดทำแล้ว และเขาใช้คำว่าเป็นการพูดคุยที่ได้ผลหรือ productive แต่ในเวลาไล่เลี่ยกัน รัสเซียก็เปิดฉากโจมตีทางอากาศขนาดใหญ่ใส่ยูเครน จนเกิดความเสียหายต่อระบบพลังงาน มีผู้เสียชีวิต และเกิดไฟดับฉุกเฉินเป็นวงกว้างในหลายภูมิภาคของประเทศ ใจความสำคัญที่ทำให้ข่าวนี้ใหญ่ ไม่ใช่แค่คำว่าเจรจาคืบหน้า แต่เป็นเพราะเซเลนสกี้ระบุชัดว่า ร่างเอกสารที่เตรียมไว้ ไม่ใช่เอกสารฉบับเดียว แต่มาเป็นชุด และชุดนั้นแตะสามแกนหลักที่ยูเครนยืนยันมาตลอดว่าเป็นเงื่อนไขของการจบสงครามอย่างแท้จริง หนึ่ง. เอกสารเรื่องหลักประกันความมั่นคงของยูเครน สอง. เอกสารเรื่องการฟื้นฟูและการฟื้นตัวของประเทศหลังสงคราม และ สาม. เอกสารว่าด้วยกรอบพื้นฐานเพื่อยุติสงครามครั้งนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนว่ายูเครนพยายามยกระดับจากการพูดคุยเชิงหลักการ ไปสู่ข้อความที่เขียนเป็นกรอบ เพื่อใช้ต่อรอง และใช้เป็นฐานของข้อตกลงในขั้นถัดไป แล้วทำไมคำว่าหลักประกันความมั่นคงถึงเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมด คุณผู้ฟังครับ เพราะในมุมยูเครน การหยุดยิงที่ไม่มีหลักประกัน คือการหยุดยิงที่เปิดโอกาสให้เกิดการรุกรานครั้งใหม่ในอนาคต และนี่คือเหตุผลที่เซเลนสกี้เน้นว่า การตั้งโจทย์ในวันนี้ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายสองชั้นพร้อมกัน คือ ยุติสงครามให้ได้จริง และป้องกันไม่ให้เกิดการรุกรานของรัสเซียอีก ภาพใหญ่อีกส่วนที่ต้องทำความเข้าใจคือ กระบวนการนี้ไม่ใช่การคุยระหว่างสหรัฐกับยูเครนฝ่ายเดียว รอยเตอร์สระบุว่ามีการหารือแยกระหว่างสหรัฐกับรัสเซียในฟลอริดาด้วย นั่นหมายความว่าสหรัฐกำลังเดินเกมแบบสองรางพร้อมกัน รางหนึ่งทำให้ยูเครนและยุโรปเห็นภาพเดียวกัน ในประเด็นหลักการและเงื่อนไขขั้นต่ำ อีกรางหนึ่งคือการทดสอบว่ามอสโกยอมรับได้แค่ไหน กับกรอบที่กำลังก่อตัวขึ้น โดยเป้าหมายของวอชิงตันคือการหาช่องทำข้อตกลงยุติสงครามที่ยืดเยื้อเกือบ สี่ ปีให้เกิดขึ้นได้จริง ขณะเดียวกัน ก่อนหน้านี้เซเลนสกี้เพิ่งพูดในโทนใกล้เคียงกันว่า การเจรจาที่มีสหรัฐ ยูเครน และประเทศยุโรปเกี่ยวข้องนั้น ใกล้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม และรอยเตอร์สระบุว่าแกนสำคัญหนึ่งคือแผน ยี่สิบ ข้อ ที่ฝ่ายสหรัฐเสนอเป็นกรอบ ซึ่งเคยถูกวิจารณ์ว่าออกจะเอนเอียงไปทางรัสเซียในบางมิติ แต่ตอนนี้ถูกปรับแต่ง และกลายเป็นวัตถุดิบที่นำมาจัดทำเอกสารร่างหลายฉบับ รวมทั้งการพูดถึงกลไกฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังสงครามด้วย รายงานวันนั้นยังทำให้เราเห็นผู้เล่นในโต๊ะเจรจาชัดขึ้น โดยรอยเตอร์สระบุว่า การคุยที่ฟลอริดาและไมอามีมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเกี่ยวข้อง รวมทั้งฝั่งยูเครนที่นำโดยรัฐมนตรีกลาโหม รุสเตม อูเมรอฟ และฝั่งสหรัฐมีผู้แทนที่ทำหน้าที่สำคัญในความพยายามไกล่เกลี่ยครั้งนี้ พร้อมทั้งมีการติดต่อกับฝ่ายรัสเซียผ่านช่องทางแยกต่างหากด้วย ทีนี้ถ้าเราจะขยายความว่าเอกสารร่างน่าจะมีเนื้อหาแกนไหนบ้าง เราต้องยึดสิ่งที่รอยเตอร์สรายงานต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์เดียวกัน เพื่อประกอบเป็นภาพรวม โดยเฉพาะเรื่องหลักประกันความมั่นคง รอยเตอร์สเคยรายงานมาก่อนว่ามีเจ้าหน้าที่สหรัฐกล่าวถึงแนวคิดหลักประกันความมั่นคง ลักษณะคล้าย Article ห้า ของ NATO ซึ่งในทางการเมืองถือเป็นคำใหญ่ เพราะ Article ห้า คือหลักการป้องกันร่วมที่ว่า หากสมาชิกถูกโจมตี ถือว่าเป็นการโจมตีต่อสมาชิกทั้งหมด แม้รูปแบบจริงในกรณีของยูเครนจะไม่ได้หมายความว่ายูเครนเข้าร่วมนาโต แต่การใช้ภาษาว่า Article ห้า like แปลว่ายูเครนพยายามผลักให้เกิดหลักประกันที่มีพลังยับยั้งมากพอ จนรัสเซียต้องคิดหนักก่อนจะกลับมารุกรานใหม่อีก
แต่ในโลกจริง หลักประกันความมั่นคงมีได้หลายระดับ ตั้งแต่ระดับการรับรองทางการเมือง ไปจนถึงการจัดตั้งกลไกทางทหาร การฝึก การสนับสนุนข่าวกรอง การคุ้มกันน่านฟ้า หรือการสร้างขีดความสามารถป้องกันตนเองของยูเครนให้คงอยู่ในระยะยาว ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือพื้นที่ต่อรองสำคัญ เพราะยูเครนต้องการหลักประกันที่แข็งแรง ขณะที่ฝ่ายที่สนับสนุนยูเครนต้องคุมความเสี่ยงไม่ให้กลายเป็นการปะทะตรงกับรัสเซีย นี่คือสมดุลที่ยากที่สุดของข้อตกลงใดๆ และเป็นเหตุผลว่าทำไมเซเลนสกี้จึงย้ำว่าต้องจบสงครามจริง และต้องกันการรุกรานครั้งใหม่ในประโยคเดียวกัน มิติที่สองคือ เอกสารการฟื้นฟู ซึ่งข่าวนี้มีความหมายมากกว่าที่หลายคนคิด เพราะการฟื้นฟูไม่ใช่หัวข้อปลายทาง แต่มันคือเครื่องมือทางการเมืองที่ทำให้พันธมิตรตะวันตกวางเงิน วางกลไก และวางแรงจูงใจให้การยุติสงครามมีความคุ้มค่าและยั่งยืน รอยเตอร์สรายงานก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมว่า เซเลนสกี้เคยระบุว่ามีการหารือกับเจ้าหน้าที่สหรัฐในประเด็นเอกสารเศรษฐกิจ และหลักการของแผนฟื้นฟูประเทศหลังสงคราม โดยมีผู้เกี่ยวข้องระดับสูงทั้งจากภาครัฐสหรัฐ และภาคการเงินเอกชน นั่นสะท้อนว่าการฟื้นฟูกำลังถูกจัดรูปเป็นแพ็กเกจที่เดินคู่กับกรอบยุติสงคราม ไม่ใช่แค่คำสัญญาลอยๆ มิติที่ สาม คือ กรอบพื้นฐานเพื่อยุติสงคราม ซึ่งโดยธรรมชาติของข้อตกลงลักษณะนี้ มักประกอบด้วยคำถามใหญ่หลายข้อที่ยังเป็นปมค้างอยู่ หนึ่ง เส้นหยุดยิงหรือการจัดการพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายควบคุมอยู่ณวันลงนามจะหน้าตาแบบใด สอง ประเด็นดินแดนที่ถูกยึดครองจะถูกเลื่อนไว้คุยทีหลัง หรือจะถูกกำหนดไว้ในเอกสารตั้งแต่ต้น สาม บทบาทของยุโรปในกลไกรับรองข้อตกลงจะมากน้อยเพียงใด และ สี่ มาตรการกดดันอย่างคว่ำบาตร การควบคุมรายได้จากพลังงาน หรือเงื่อนไขผ่อนปรนจะถูกผูกไว้กับการปฏิบัติตามข้อตกลงแบบไหน ตรงนี้รอยเตอร์สให้บริบทที่สำคัญว่า ยูเครนอยู่ภายใต้แรงกดดันให้ต้องรีบทำสันติภาพ แต่ก็พยายามต้านข้อเสนอที่ถูกมองว่าเข้าทางรอสโกมากเกินไป เช่น การยอมเสียดินแดน หรือการจำกัดขีดความสามารถทางทหารของยูเครน ซึ่งนี่คือเส้นแดงทางการเมืองและความมั่นคงของเคียฟ และเมื่อเรานำเรื่องนี้ไปวางคู่กับข่าวการโจมตีในวันเดียวกัน ภาพจะชัดขึ้นอย่างยิ่งว่า สนามรบถูกใช้เป็นแรงกดดันบนโต๊ะเจรจา รอยเตอร์สรายงานว่าการโจมตีครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม คน รวมถึงเด็กอายุ สี่ ขวบ และสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพลังงาน จนเกิดไฟดับฉุกเฉินในหลายภูมิภาค โดยพื้นที่ทางตะวันตกอย่างริฟเน่ เทอร์โนปิล และคเมลนิตสกี ได้รับผลกระทบหนัก ยูเครนระบุว่ารัสเซียปล่อยโดรนมากกว่า หกร้อย ลำ และยิงขีปนาวุธเกือบ สี่สิบ ลูก โดยบอกว่าส่วนใหญ่ถูกสกัดได้ แต่ถึงอย่างนั้นผลกระทบต่อระบบพลังงานก็ยังรุนแรงอยู่ดี และสถานการณ์ใกล้ชายแดนยังทำให้โปแลนด์ต้องส่งเครื่องบินขึ้นคุ้มกันน่านฟ้า ที่สำคัญคือเซเลนสกี้นำเหตุโจมตีมาผูกกับประเด็นสันติภาพทันที โดยชี้ว่านี่คือหลักฐานว่ามอสโกไม่ได้สนใจสันติภาพจริง และยูเครนต้องการแรงกดดันจากนานาชาติต่อรัสเซียต่อไป ซึ่งสอดคล้องกับท่าทีที่เขาพูดในช่วงก่อนหน้า เรื่องการใช้มาตรการกดดันทางเศรษฐกิจ เช่น คว่ำบาตรหรือการกดรายได้จากน้ำมัน เพื่อทำให้รัสเซียมีทรัพยากรทำสงครามลดลง ในฝั่งรัสเซียเอง รอยเตอร์สระบุว่ามีสัญญาณกดความคาดหวัง โดยโฆษกเครมลินให้ความเห็นผ่านสื่อรัสเซียว่า ไม่ควรมองการคุยที่ไมอามี่ว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่หรือเป็น breakthrough ซึ่งในเชิงการเจรจา นี่คือการรักษาพื้นที่ต่อรองของตัวเอง และเป็นการบอกกลายว่ายังไม่ยอมให้ฝั่งอื่นกำหนดกรอบเกมฝ่ายเดียว ทีนี้คำถามใหญ่สำหรับผู้ชมอย่างเราคือ เราควรอ่านเกมนี้อย่างไร ผมขอแยกเป็น สี่ ชั้นให้คุณผู้ฟังเห็นภาพนะครับ ชั้นแรกคือสัญญาณว่ากระบวนการเจรจาเข้าสู่ระยะทำเอกสาร การทำเอกสารคือจุดที่ทุกคำมีราคา เพราะคำหนึ่งคำสามารถแปลเป็นพันล้านดอลลาร์ในแผนฟื้นฟู หรือแปลเป็นพันชีวิตในหลักประกันความมั่นคง ดังนั้นที่เซเลนสกี้พูดว่ามีร่างเอกสารหลายฉบับ แปลว่าอย่างน้อยที่สุด ทั้งฝ่ายยูเครนและฝ่ายสหรัฐ เห็นว่าจำเป็นต้องตรึงเนื้อหาบางอย่างไว้เป็นข้อความแล้ว ไม่ใช่แค่คุยกันด้วยวาจา ชั้นที่ สอง คือการเมืองภายในของแต่ละฝ่าย ยูเครนต้องอธิบายต่อประชาชนว่า ถ้าจะหยุดสงคราม ต้องหยุดแบบที่ไม่ทำให้ประเทศกลับไปอยู่ในความเสี่ยงซ้ำอีก ขณะที่สหรัฐต้องแสดงให้เห็นว่าความพยายามไกล่เกลี่ยมีความก้าวหน้าเป็นรูปธรรม ส่วนรัสเซียต้องคุมภาพลักษณ์ว่าไม่ได้ถูกบังคับให้รับเงื่อนไข และยังเป็นฝ่ายที่มีอำนาจต่อรองอยู่ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถ้อยคำอย่าง productive draft documents not a breakthrough จึงมีความหมายมากกว่าคำพูดธรรมดาครับ ชั้นที่ สาม คือยุโรปเป็นตัวแปรชี้ขาด เพราะความมั่นคงของยูเครนในระยะยาว หากไม่มีบทบาทยุโรปก็ยากจะเกิดแรงยับยั้งที่เพียงพอ รอยเตอร์สเคยเผยแพร่ถึงข้อเสนอถ่วงดุลของยุโรป ต่อร่างแผนสันติภาพของสหรัฐในช่วงปลายพฤศจิกายน ซึ่งสะท้อนว่าฝั่งยุโรปพยายามรักษาแกนเรื่องอธิปไตยของยูเครน และเงื่อนไขบางอย่างไว้ในเอกสารกรอบใหญ่ นั่นหมายความว่าเอกสารร่างที่กำลังถูกทำในช่วงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่เกิดขึ้นท่ามกลางการต่อรองข้ามฝั่งระหว่างสหรัฐ ยุโรป และยูเครนเอง ชั้นที่ สี่ คือสนามรบและโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะพลังงานในฤดูหนาว การโจมตีระบบพลังงานทำให้ต้นทุนทางสังคมของสงครามเพิ่มขึ้นมหาศาล และในเชิงยุทธศาสตร์ มันกดดันความอดทนของประชาชน และกดดันรัฐให้ต้องหาทางออก แต่ในทางกลับกัน มันก็ทำให้ยูเครนยิ่งย้ำว่าห้ามจบแบบไม่มีหลักประกัน เพราะหากจบแบบไม่มีหลักประกัน รัสเซียอาจกลับมาใช้เครื่องมือเดิมซ้ำอีก นี่คือวงจรความเสี่ยงที่ยูเครนพยายามตัดให้ขาดด้วยคำว่า security guarantees
เมื่อคุณผู้ฟังมอง สี่ ชั้นนี้พร้อมกัน คุณจะเข้าใจว่าทำไมเอกสารร่างถึงเป็นข่าวใหญ่มาก เพราะมันคือการประกาศว่ายูเครนกำลังพยายามวางรางรถไฟของสันติภาพไว้ล่วงหน้า โดยเฉพาะรางของหลักประกันความมั่นคงและการฟื้นฟู แต่รถไฟจะวิ่งได้หรือไม่ยังต้องผ่านสถานีที่ยากที่สุด คือเรื่องดินแดนและข้อจำกัดทางทหาร ซึ่งรอยเตอร์สระบุว่าคือแกนที่ยูเครนต่อต้าน หากถูกบีบให้ยอมแบบเข้าทางมอสโก และนี่ทำให้เราต้องพูดถึงพื้นที่ที่ยังไม่ตกลงกัน แม้รอยเตอร์สจะรายงานว่ามีความคืบหน้า แต่ในรายงานก่อนหน้าก็สะท้อนว่า แม้มีการพูดถึงความคืบหน้าในระดับสูง ก็ยังมีเรื่องที่ต้องเคลียร์อีกมาก โดยเฉพาะเรื่องดินแดน ซึ่งเป็นเรื่องที่แตะทั้งความชอบธรรมของรัฐบาลยูเครน ความรู้สึกของประชาชน และความมั่นคงระยะยาวของรัฐ ขณะที่ในมุมรัสเซีย เรื่องดินแดนคือหนึ่งในเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ดังนั้นการจะปิดดีลได้จริง ต้องมีสูตรที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายกลับไปอธิบายกับสังคมตัวเองได้ ถ้าให้ผมแปลงเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายนะครับ สูตรที่อาจเกิดขึ้นในโลกการทูตมักจะเป็นแนวแยกเรื่องหยุดยิงออกจากเรื่องดินแดน คือหยุดยิงและตรึงแนวปะทะไว้ก่อน แล้วค่อยเอาปมดินแดนไปใส่กระบวนการเจรจาระยะยาวแบบมีตัวกลางและมีแรงกดดันกำกับ แต่สิ่งที่ทำให้ยูเครนยอมรับสูตรนี้ได้หรือไม่ อยู่ที่หลักประกันความมั่นคง ว่าจะแข็งแรงพอหรือเปล่า ซึ่งย้อนกลับไปที่แนวคิด Article ไฟว์ Like ที่รอยเตอร์สเคยรายงานว่าเป็นส่วนหนึ่งของการหารือในกรอบแผนสันติภาพ อีกประเด็นที่สำคัญคือการแลกเปลี่ยนที่สหรัฐเสนอในบางช่วง รอยเตอร์สรายงานว่าเซเลนสกี้แสดงท่าทีสนับสนุนแนวคิดการคุย สาม ฝ่าย หากมันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ เช่นการแลกเปลี่ยนนักโทษ หรือการก้าวสู่การพบกันของผู้นำ ซึ่งสะท้อนว่ามีความพยายามหาทางเริ่มจากเรื่องที่ทำได้ก่อน เพื่อสร้างโมเมนตัมทางการเมือง ก่อนที่จะชนกำแพงเรื่องดินแดนและหลักประกันความมั่นคง แต่ในความเป็นจริง เราก็ต้องยอมรับว่าโมเมนตัมของโต๊ะเจรจา อาจถูกทำให้เปราะบางได้เสมอ หากเหตุการณ์ในสนามรบยกระดับจนเกิดความสูญเสียสูง หรือเกิดเหตุโจมตีที่สะเทือนสังคมอย่างมาก เพราะฉะนั้นการโจมตีโครงสร้างพลังงานในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ที่ทำให้เกิดไฟดับวงกว้างและมีผู้เสียชีวิต จึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่า ต่อให้เอกสารกำลังถูกเขียน แต่สงครามยังเดินต่อ และทุกคืนที่มีโดรนและขีปนาวุธขึ้นฟ้า ต้นทุนของการรอจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ในมุมของคนดูข่าวอย่างเรา ยังมีอีกหนึ่งชั้นที่ควรมอง คือภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐกิจ เพราะถ้าเอกสารฟื้นฟูถูกจัดทำจริงและเดินหน้าได้ มันจะกลายเป็นการปักธงว่า ยูเครนจะถูกผูกเข้ากับเศรษฐกิจตะวันตกอย่างลึกยิ่งขึ้น ทั้งผ่านเงินทุน การลงทุน การประกันความเสี่ยง และโครงการโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งรอยเตอร์สเคยรายงานถึงการคุยเรื่องเอกสารเศรษฐกิจและการฟื้นฟู ระหว่างเซเลนสกี้กับผู้เกี่ยวข้องฝั่งสหรัฐและภาคการเงิน นี่ไม่ใช่ประเด็นหลังสงครามอย่างเดียว แต่เป็นแรงจูงใจและเป็นเงื่อนไขประกอบการเจรจาในปัจจุบันด้วย ผลกระทบต่อโลกและต่อไทย คุณผู้ฟังครับ ในระยะสั้น สิ่งที่โลกจับตาคือความเสี่ยงต่อพลังงานและเส้นทางขนส่งในภูมิภาค เมื่อเกิดการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานหนักๆ ตลาดมักตอบสนองด้วยความกังวลต่อเสถียรภาพด้านพลังงาน แม้ไทยจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง แต่ไทยเป็นประเทศนำเข้าพลังงานจำนวนมาก และเชื่อมกับราคาตลาดโลก ดังนั้นความผันผวนของราคาพลังงาน และต้นทุนโลจิสติก มีโอกาสสะท้อนกลับมาที่เงินเฟ้อและต้นทุนธุรกิจในประเทศได้ในทางอ้อม โดยเฉพาะถ้าสงครามยืดเยื้อ และส่งผลต่อความเชื่อมั่นและการลงทุนในวงกว้าง ตรงนี้ผมวิเคราะห์เชิงเศรษฐกิจมหภาคจากภาพรวม ไม่ใช่ตัวเลขเฉพาะกิจครับ สุดท้ายครับ สิ่งที่ควรจับตาต่อจากนี้มี ห้า สัญญาณสำคัญ หนึ่ง รายละเอียดของหลักประกันความมั่นคงจะถูกสื่อสารออกมาในรูปแบบใด และจะใกล้เคียงกับแนวคิด Article ไฟว์ Like ที่เคยถูกพูดถึงมากแค่ไหน สอง โครงของเอกสารฟื้นฟูจะมีคำว่าใครจ่าย ใครบริหาร และกลไกคุ้มครองเงินทุนอย่างไร เพราะนี่สะท้อนความจริงจังของแพ็กเกจหลังสงคราม สาม ช่องทางคุยแยกสหรัฐรัสเซียในฟลอริดาจะเดินต่อแบบไหน และรัสเซียจะส่งสัญญาณยอมรับหรือปฏิเสธตรงจุดไหน สี่ ระดับความถี่และความหนักของการโจมตีโครงสร้างพลังงานในฤดูหนาว เพราะมันเป็นทั้งแรงกดดันและเป็นตัวชี้ว่า ฝ่ายใดกำลังพยายามยกระดับเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรอง และ ห้า บทบาทของยุโรปว่าจะค้ำกรอบสันติภาพอย่างไร เพราะรอยเตอร์สเคยสะท้อนว่ามีข้อเสนอถ่วงดุลจากยุโรปต่อร่างแผนของสหรัฐ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าเกมนี้ไม่ได้มีผู้เล่นแค่สองประเทศ ปิดท้ายครับคุณผู้ฟังครับ ข่าวนี้สะท้อนชัดว่า โลกกำลังเข้าใกล้จุดที่ข้อความบนกระดาษจะเริ่มมีน้ำหนัก เทียบเท่าเสียงระเบิดในสนามรบ และคำถามคือ ข้อความนั้นจะหนักพอที่จะหยุดสงครามได้จริงไหม หรือจะเป็นเพียงการหยุดชั่วคราวและวนกลับมารอบใหม่ ฝากกดติดตาม Chanon พอดแคสต์ไว้ครับ เพราะเมื่อมีรายละเอียดของร่างเอกสารออกมาอีกขั้น ผมจะช่วยถอดให้เห็นว่า แต่ละบรรทัดใครได้อะไร และความเสี่ยงอยู่ตรงไหน โดยยึดข้อมูลจากรอยเตอร์สเป็นหลักครับ